สรวมชีพสดุดีศรีสวัสดิ์ เจริญรัตน์พิทพรพระมิ่งขวัญ ราชรวมใจร่วมน้อมอภิวัน ทั่วเขตขันแซ่ซ้องพระบารมี ทรงห่วงใยไพร่ฟ้าทั่วทั้งล่า ทรงเมตตาประชาทุกถิ่นที่ ทรงดับทุกข์เหล่าประสบสุขยินดี พระพันปีแม่ฟ้าหลวงของปวงไทย ขอพระองค์ทรงสุขเกษมสาร ทรงสรานพระชนนิรัติใส ภูลพิพัฒน์สิงหมาศพระพรชัย พิสุทธิ์ใสพระพันปีศรีแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิพัฒน์เพชรละมุน ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี
สุภฤกษ์วารสมัย ถวายชัยพระพันปี พระบุญญาหนุนธาตรี ภักดีถวายจตุพร พระบารมีศรีสวัสดิ์ เรืองจรัสประภัสสร พระเมตตาพสกนิกร วิสุทธิล้นอเนกอนันต์ เฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วล่าเปี่ยมสุขสันต์ ประนตน้อมอภิวัน ถวายพระพรทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางทัศวงบุญธรรม ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี
ขอทรงเจริญพระชันษา วรรณศิระประภา สุขสราญเปรมปรี จตุรพิธพรทั้งสี่ คุ้มพระราชชนนี เจริญด้วยพระพลานามัย เฉลิมชนพิบูลสมัย น้อมถวายพระพรชัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพัชรินทร์สนธิเมือง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วย คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี
ทะทรงเป็นดวงใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเมตตาต่อผองชนผลตระการ เกินจดจานอนันต์กิจทั่วทิศไทย ศิลปาชีพเสริมส่งดำรงค่า ทั่วแหล่งล่าลือเลื่องเรืองสมัย เหล่าประชาทั้งปวงน้อมดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน และชุมชนจังหวัดปัตตานี